ห้า ด้วยเหตุผลที่ว่าพวกเรายังไม่มีความพร้อมที่จะปฏิบัติตามคำสั่งดังกล่าว วันนี้ได้เข้าประชุมกับท่านผอ.แล้ว ท่านผอ.ก็มีคำสั่งมานะครับ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูนะครับ ท่านสั่งว่า จะนำเรื่องนี้เข้าที่ประชุมคณะกรรมการสลาก ในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนา หกห้า เพื่อพิจารณา ยกเลิกการตรวจงวด สิบหก มีนาคมออกไปครับ งั้น ตีความหมายง่ายๆนะฮะจากที่ท่านเกษียณสั่งนี้นะฮะหมายความว่าคำสั่งประกาศวันที่สี่มีนาถูกยกเลิกนะครับ แล้วท่านก็จะนำเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมบอร์ดวันที่ยี่สิบสี่มีนา แล้วให้บอร์ดพิจารณาใหม่นะฮะผมคิดว่าแนวทางที่จะพิจารณาใหม่มันก็คงจะ ไม่เลวร้ายกว่าสี่มีนาแน่นอนเพราะนี่เป็นตัวอย่างแล้วนะฮะท่านทราบข้อมูลข้อเท็จจริงแล้ว ว่ากฎกติกาที่ออกมาให้เราเลือกสองวิธีนั้นพวกเราทำยาก เข้าใจเข้าใจครับเข้าใจเข้าใจ ขอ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 ทุกคนฟังผมนะฮะมันมันจะได้ไม่เสียเวลาแล้วพวกเราจะได้แยกย้ายนะฮะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของโควิดด้วยนะฮะ ที่ผมบอกว่ายากเนี่ย สำหรับคนที่มีความพร้อมยังยาก แต่คนที่ไม่มีความพร้อมอย่างที่คุณลุงคุณป้าบอกเนี่ยมันทำไม่ได้นะฮะเพราะฉะนั้น ผมก็กราบเรียนพี่น้องทุกท่านนะครับว่า ประกาศวันที่สี่มีนา ยุติลงแล้วนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้นะฮะจะให้ทัวร์ของคณะกรรมการปิดประกาศแล้วก็กระจายไปในรายกลุ่มของพวกเรานะฮะ ถูกต้องครับเพราะว่าไอ้คำสั่งเนี่ย ฟังผมนะครับคำสั่งวันที่สี่มีนาเขาเริ่มสิบหกมีนา แล้วท่านจะยกเลิกสิบหกมีนาเพื่อประชุมบอร์ดวันที่ยี่สิบสี่มีนา ใช่แล้ว ถูก แล้วแล้วแล้วจะประชุมวันที่ยี่สิบสี่ ผลประชุมวันที่ยี่สิบสี่มันก็จะมีผลวันที่หนึ่งเมษายนนะฮะเพราะงั้นมันเป็นระดับตามขั้นตอนนะฮะแต่ก็ถือว่า ปลดล็อกได้ ก็ก็ก็ถือว่าท่านผอ.ได้ปลดล็อกแล้วนะฮะนะฮะ
พวกเราจะรอประกาศนั้นอยู่ที่นี่ก่อนนะครับจนกว่าจะเห็นประกาศตัวจริงครับ
ไม่เป็นไรครับมีเราเรามีตรงนี้อยู่แล้วผอ.ผอ.เขียนด้วยมือผอ.เองนะ แล้วผอ.ก็เซ็นสดๆเลยนะฮะ นะ งั้นโอเคนะครับงั้นงั้นพวกเราก็น่าจะกลับบ้านกันได้นะฮะเพราะว่าเป็นเรื่องมาตรการโควิดนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ